J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
โกโก้
สวัสดีครับดีๆทำยังไงทำมือดีๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ
นั่งดีๆดิ
คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ
นั่งดีๆดิครับ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
ครับ
พร้อมกันหรือยัง
ที่บังเดียว
อืม
ถ้าพร้อมแล้ว
เออพร้อมแล้ว
เดี๋ยวย่าร้องให้มา
เราไปร้องเพลงเราเพื่อนกันค่ะ
ตบมือ
ร้องเพลงก่อนร้องเพลง
ดีๆดิ
ปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าปรบ
ก่อนร้องเพลงก่อน เดี๋ยวย่าทำให้ ตบมือ แบบนี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สามสี่
ใหม่อีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสองสาม
อ่ะ
หนึ่ง
สี่ห้าเอามือจับหัว หัวอยู่ไหนคะ
จับหัว
โดนครับ
จับหู
จับหัวจับเองจับหู
จับตา จับ
ขึ้นมาเรียงก่อน
จับตา
จมูก
เอาขึ้นมาข้างบน
จับปาก
จมูก
เอาขึ้นมาข้างบนเลย
จับคอ
ปากจับ
จับไหล่ จับแขน
ทำให้ทันสิ
เอาของเล่นขึ้นมาข้างบนเลย
จับขา แล้วก็จับ
แล้วก็มาเรียง
หัว
สะดื
จับ
อเก่ง
สะดือ
สะดือ
มากเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบ จับหัวคำหูหัวไหล่
อ่ะ หู
ทำตามทำตาม
จับไว้ไว้จับจมูก
จับไว้ไว้
จับ
ไว้
ปากตา
ปาก
ปาก
ตา
จับแขน จับขา
หู
แขนแขน
แล้วก็จับ
แล้วก็จับ
มาจับสะดือ
สะดือ เก่งมากเลยค่ะ
สะดือ
ไปร้องเพลงกันต่อเลยนะคะ
ขึ้นมาข้างหน้า
ให้แม่จับ
ร้องเพลงหนึ่งถึงสิบกันดีกว่าเป็นการทบทวนด้วยนะคะ
อ่ะหนึ่ง อ่ะนะ ทำมือ
มาแล้วอีฟ
ดังๆเลยค่ะ
อ่ะทำดิทำพร้อมกัน
หนึ่งสองสามสี
เอาลงมาไว้ไหน บนบ่น
สี่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่แล้ว
สองสามสี่
อ่ะขึ้นมาค่ะ
ห้า
ห้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ด
ห้าหกเจ็ด
เอาขึ้นมานั่งข้างบนค่ะ
มีทั้งแปดและเก้าสิบ
แปดและเก้า
มีทั้งแปดและเก้าสิบ
สิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ
นับอีกท
อี กทีอ่ะ
นับอีกที
ให้ค่ะ อีกทีอ่ะ
อ่าเด็กๆคะเราไปตีกลองนับเลขกันเลย
อ่ะ
พร้อมกันหรือยังเอ
ตีกลองตีกลอง่
ย
ดูดูตั้งแต่
เอามือขึ้นมาสองข้างค่ะ
อ่ะ
เอามาขึ้นของข้างเออ
สา
ร้องดังๆ
ม
หนึ่ง สอง มือตีกลองตะลุ
สองมือตีกอกันแล้วก็
แท็ก สาม สี่ดูให้ดี
สามสี่ ให้ด
ห้า
ี
หก
ห้าหก
ส่องกระจก
ส่องกระจกคำนี้
เจ็ด แปด
เจ็ด
จบนี้
ยิงปืนแฝดดังป้องป้อง
แปด ยิงปืน
ปั้ง
ป้อง เก้าสิบ
ปั้ง ยิงปืนกัน
เก้าสิบ
กินกล้วยดิบปวดท้องร้อง
ยิงกล้วยจิบร้อง
เอ๊
โอ้
เก่งมากเลยค่ะ อ่าเราไปร้องเพลงร่างกายของเราหน่อยนะคะ เด็กๆฟังคุณครูรุ้งแล้วก็ร้องตามได้นะคะ
ขอน้ำให้แม่หน่อยลูก
ตาเรามีไว้ดู ร้องได้ค่ะ ตาเรามีไว้ดู
เด็ก มีทำมีไว้ดู
หูเรามีไว้ฟัง
ก็ต้องบอกตัวเราเพื่อไหน
ตัง
จม
ไปร้องกับแก้วมา
ู กอยู่ตรงกลางมีไว้หายใจ
เอา
ไว้ให้
มือเรามีสองมือ เอาไว้จับถือทำงานทั่วไป
ปีแล้วเหรอ
ขานั้นพาเราไป ไปไหนไหนด้วยขาของเรา
ได้
เก่งมาก
มันเด็กจะหมด
ค่ะ ให้เด็กๆจำไว้นะคะ แล้วจะได้ร้องได้นะคะ
ระวัง
อาเด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังคะพร้อมเรียนกันหรือยังเอ่ย
ใช่ไหมของน้องนนท์อ่ะของน้องของของน้องนิวอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะ
ยกมือขึ้น
ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะ
เอารถออกก่อน วางไว้ตรงนี้
โจ๊กโจ๊กโจ๊กตะวัน
เรียนตัว
อ้าวเราจะไปเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษนะคะแต่เราจะไปเรียนรู้เรื่อง
อืมอืม
เดี๋ยวนะ
อะไรให้เด็กๆมาดูกันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งก
มีเรื่องอะไร
็ ได้ตรวจการบ้านกับเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเด็กๆที่ส่งการบ้านม
ไดโนเสาร์เรื่อง มาก่อน
แม่กล้า
า คุณครูรุ้งก็ได้ตรวจให้เรียบร้อยแล้ว เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆทำการบ้านได้
นี่ค่ะ แค่
เก่งมากเลยค่ะ
ดีก็ตีก็ตี
น้องส้มโอของเราก็เก่ง
นี่พอดีน้อง
นี
มากนะคะ
่
เด็กผู้หญิงก็เก่งมาก
ดี
ที่
เด็กผู้ชาย
ดีดี
น้องอยู่น้องเพื่อนเรามา
ก็เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เพื่อนมันขึ้น
ไหนตบมือดิพี่กรณ์เก่งไหม
เปิดให้ตัวเองหน่อยเลยคุณครูบอกแล้ว
เมื่อกี้ไปแล้วเมื่อกี้นี้น้องอยู่ตรงนี้
เก่งมาก
อ้าวแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ
ไม่ อ่า
คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังไหมคะ
อ่าปิดเสียงก่อน ปิดเสียงฟังนิทานจากคุณครู
นิทานเรื่องนี้นะคะ เป็นนิทานเรื่อง
ฟังไหม หมีน้อยจัดบ้าน
หมีน้อยจัดบ้านนะคะ เด็กๆไปดูกันนะคะ
ถูกไหมนะแม่
เอ เขาจะใช้อะไรจัดบ้านนะคะ เหมือนที่เด็กๆทำออมสินมาส่งคุณครูรุ้งไหมคะ เด็กๆลองไปดูกันนะคะ วันหนึ่งกระต่ายหูยาวกับลิงจ๋อชวนกันไปหาหมีน้อยที่บ้าน เห็นไหมคะ กระต่ายกับลิงจ๋อเขาจะไปหาหมีน้อยที่บ้านนะคะ พอไปถึงบ้านหมีน้อย ลิงน้อยก็ ก๊อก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 หมีน้อยอยู่ไหมจ๊ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าบ้านคนอื่นนะคะ เราต้องทำยังไงคะ เคาะประตูก่อนนะคะ เป็นมารยาทในการเข้าบ้านคนอื่นนะคะ เด็กๆต้องเคาะประตูด้วย
แม่ แม่เข้าบ้านเลยนะ
อุ้ย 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 ทำไมบ้านถึงรกอย่างนี้ล่ะ กระต่ายหูยาวพูด เห็นไหมคะ ทำไมบ้านหมีรกอย่างนี้เนี่ย ไม่เก็บให้เป็นระเบียบเลย ฉันกำลังจัดบ้านอยู่จ้าหมีน้อยตอบ งั้นพวกเราช่วยนะจ๊ะ กระต่ายหูยาวกับลิงพูดขึ้นพร้อมกัน กระต่ายกับลิงจะไปช่วยหมีจัดบ้านนะคะ ไปดูกันค่ะเด็กๆว่าเขาจะจัดบ้านแบบไหน กะละมังอันนี้แตกแล้วทิ้งดีกว่าหมีน้อยบอก อย่าพึ่งอย่าพึ่งของเก่ายังมีประโยชน์ เออเอาไปทำอะไรดีนะ กระต่ายหูยาวพูดเห็นไหมคะกะละมังแตกแล้ว กระต่ายบอกว่า อย่าเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มีประโยชน์ยังไงเด็กๆไปดูนะคะ รู้แล้วรู้แล้วทำกระถางปลูกผักดีกว่า ลิงจ๋อบอกเห็นไหมคะ ลิงจ๋อเขาก็เก่งเขาคิดได้นะคะ เอากาละมังที่แตกนะคะ ไปปลูกผัก
นั่งเรียน มานั่งเรียน มาเดี๋ยวนี้
แล้วทั้งสามก็ช่วยกันประดิษฐ์กะละมังให้เป็นกระถางปลูกผักนะ
นั่งเรียน ไป
คะ เห็นไหมคะ
เข้ามา
เด็กๆก็
เข้าไปโน้น
ช่วยกันนะคะ ปลูกผักในกะละมังที่แตกแล้วเห็นไหมคะ ของที่เราจะทิ้งแตกก็สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะ
มาห้อง
กระปุกกาวอันนี้กาวหมดแล้วทิ้งดีกว่าหมีน้อยบอก อย่าพึ่งอย่าพึ่งของเก่ามีประโยชน์ เออเอาไปทำอะไรดีนะกระต่ายหูยาวพูด เอ๊ะ เด็กๆ
ปลาตาย
ทำนี้ไหมคะ รู้แล้วรู้แล้วเอาไปทำกระปุกออมสินดีกว่า ลิงจ๋อบอกเห็นไหมคะ เหมือนที่เด็กๆทำมาส่งคุณครูรุ้งนะคะ ก็ใช้เศษวัสดุเหลือใช้นะคะ เก่งมากเลยนะคะ
พัสดุ
ขวดใบนี้น้ำหมดแล้วทิ้งดีกว่า มี
ใช่
บอก
กระปุกออมสินเหรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งของเก่ามีประโยชน์ เอาไปทำอะไรดีนะกระต่ายหูยาวพูด ลิงน้อยบอกรู้แล้วรู้แล้ว เอาไปทำที่ใส่ปากกาดีกว่าเห็นไหมคะ ขวดน้ำที่เราดื่มหมดแล้ว เอาไปทำ
เรือร้อนไหม
ปากกาได้นะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ
ใช่
เขาก็ตัดรูปการ์ตูนมาแปะให้สวยงาม แล้วก็เอากาวทานะคะ
สีชม
ก็มีที่ใส่ปากกาดินสอที่สวยงาม หรือว่าเด็กๆจะใส่สีก็ได้นะคะ
โอ
อันนี้เก่าแล้วทิ้งดีกว่า
เมล
หมีน้อยบอก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มีประมีประโยชน์อยู่นะ กระต่ายพูด
มา
ลิง
เบมา
จ๋อบอก รู้แล้วรู้แล้วเอาไปทำบัวรดน้ำดีกว่า แล้วทั้งสามก็เอาปี๊บที่ใส่ขนมปังเด็กๆเคยเห็นไหมคะ เอาไปทำบัวรดน้ำนั่นเองนะคะ ทั้งสามก็ช่วยกันประดิษฐ์ปี๊บเป็นบัวรดน้ำเห็นไหมคะเด็กๆ
เจ๊เจ๊เจ๊
ประดิษฐ์ปี๊บเป็นบัวรดน้ำได้นะคะ
แม่มันเวอร์มาเลยอ่ะ
เด็กๆเคยรดน้ำต้นไม้ไหมคะ
แม่ครับ อืมนี่เวอร์รถน้ำเลยอ่ะแม่
โอ้โห จัดบ้านเสร็จแล้วดูสิไม่ต้องซื้อของมาแต่งบ้านใหม่เลยทำให้เหลือ
แม่ร้อง
หยอดกระปุกอีกด้วยมีน้อยบอกถ้าเรานำสิ่งของที่มีอยู่ในบ้านกลับมาใช้ใหม่เราก็ไม่ต้อง
เอาเจอแดง เออ
ซื้อก็น่าจะภูมิใจนะกระต่าย
ไม่เห็นมีเลย
ยาว ค่ะ
เออ
แล้วเด็กๆล่ะคะเขาถามว่า พี่กระต่ายพี่หมีพี่ลิงเขาถามเด็กๆว่าแล้วเด็กๆอยากประดิษฐ์อะไรจากเศษวัสดุเหลือใช้คะ
เออ ไอ
เด็กอยากประดิษฐ์อะไรคะ เด็กๆสามารถไปประดิษฐ์กับผู้ปกครองได้นะคะ
ที่ เอ ล
เห็นไหมคะเศษวัสดุเหลือใช้มากมายเลยกล่องนมไม้ไอติมกระป๋องขวดน้ำแกนทิชชู่นะคะแผ่นซีดีเด็กๆสามารถเอา ไปประดิษฐ์ใหม่ได้เลยนะคะเด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะแล้วไป ประดิษฐ์กับผู้ปกครองได้นะคะเป็นช่วงที่ เราไม่ได้มาเรียนนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆเข้าสู่สาระการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะให้เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆอ้าวไป
เปิดไหมไหม
อ่า
ดูกันค่ะรูปภาพนี้ให้เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆ
อ่า eye body
แม่
นะคะ
คืออะไรครับ
ภาพนี้
ร่างกาย
Eye
เขาให้ทำอะไรเอ
Eye body นะคะ
ทำอะไรก่อน
อ
ให้เด็กๆอ่านออกเสียง
เอาตรง
ไม่ได้เสียงมาก
ดังๆ Head
ๆอืม
นี่อะไรคะศีรษะ
ค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ
ปากเหรอ
Head ศีรษะ
ใช่ไหม
Head head
ปากไหนอ่ะ
ศีรษะ
ต่อไปนะคะก็มีรูปตา
หัว นี่อะไรครับ
eye eye ตา
ตา
เนี่ยตา
eye ตาพูดดังๆ
ตา ไหนอายตาพี่ตาอาย
อันนี้
ไปนะ
ตาที่
ตา
คะ
นั่งตรงๆสิ
ear ห
นั่งตรงๆ
ู
ear หู
ไปทางจอค่ะ
ดีดี
เนี่ย
arm
เอียวหู
ดีดีๆพี่กรณ์
แขน
อ่ะ นี่ไงจอจอ
อามแข
arm arm อยู่
หู
น
ไหน
หู
hand
อามแขน
arm แขนอยู่ไหน
มือ
hand มือมืออยู่ไหน
แขนมือ
แทนมือ
leg ขา
leg ขา
เล็กขา
เล็กขา
พี่กรณ์ทำดีๆครับ
eyebrow คิ้ว
ไหนแล้วอ่ะ
eyebrow อะไรคิ้ว
ไอ้บ้าง
ทาคิ้ว
พี่กรณ์ครับ
nose จมูก
โน้ตจมูกอยู่ไหน
โน้ต
อ๋อจง
โน้ตจมูกโน้ต
จมูก
lips ริม
ดีๆ
จมูก
ฝีปาก
นี่จมูกสิที่
ลืมสี
นี่
ริมฝีปาก
ปาก
mouth ปาก
แม่ครับ
mouth
เมาส์
เท้าปาก
เมาส์ปาก
เมาปาก
อะไรปิ้น
ที่ปากที่ปาก
เมาปากอะไร
tongue ลิ้น
นี่ไงภาษาอังกฤษเมาส์แปลว่าปาก
ทางทิศทาง
ไหนเหรอ
ฟุต
ที่ทางอยู่ที่ทางอยู่นี่
ฟุตอยู่ไหนฟุตเท้าอ่ะ
นี่
ให้เด็กๆสังเกตคำศัพท์
แค่พูด
ฟุตอันนี้ฟุต
ภาษาอังกฤษ
ผู้หญิงผู้หญิง
เท้า
เด็กไปอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆต้อง
อ่ะ
อุ้ย
อ่านออกเสียงดังๆ
อะไรครับ
นี่ตัวอะไรเนี่ย
นะคะลูก
อ่ะแพรผม
อ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะ
อ่านดังๆแค่
อ่านผ ม
อ้าวเด็กๆอ่านออกเสียงดังเก่งมาก
แค่ผม
แค่ผม
แพรผม
แม่ ผม
แพรผม
เก่งมากค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ
ที่ผม ผม
นี่ใคร
แค่ ผม
แค่
แม่ผมไอ้ผมกับนี่ใคร
แค่
อ่าไปดูคำศัพท์ตัวต่อ
แพรผม
ผมเอาไว้ทำ
ไปเลย
ไอ
อะไร
ค่ะ eye ตา
ชี้
นี่ตาใครเนี่
ตา ชี้
ต
ย
ตา
า
ดังๆสิ eye ตา
หัวยอยต้อง
ดังๆค่ะ eye ชี้ด้วยค่ะ
พูดดังเออ
มาดูแล้ว
eye ตา
แค่ชี้ด้วยครูให้ชี้ตาด้วยลูก
ด้วย เต็ม วี
นี่นี่
จ้า
eye
ต่อไปจับด้วยค่ะ
อ่ะ ear
จับมีหูสองข้าง
เอีย ไปไหน
ear หู
ไปไหน
ตั้งใจขึ้นไปนั่งดี
ไปไหน
เนี่ย
ear หู
ๆฮะ
เอียหัว
นี่
ต่อไป
พูดด้วย
เอีย
ชี้ด้วยค่ะชี้ด้วย
นั่งกับ
เอีย
โน้ตจมูก
จมูก
โน้ตจมูก
ก่อนครับ อุ้ย
จมูก
โน้ตจม
ตกตกตกนั่งไปนั่งไป
ูก
อีกหนึ่งรอบค่ะ ชี้ด้วยค่ะ nose จมูก
เป็นอะไร
ชี้ด้วย
ดูเพื่อนดิ โอ้จมูก
เก่งมากค่ะ ต่อไปชี้ด้วยค่ะ ตรงไหนคะ
mouth
เมา
mouth ปาก
mouth ปาก
เมาปาก
โอเค
เลยไม่อยากไปไหน
mouth ปาก
อ่าชี้ที่ปากสิชี้
แม่เพิ่งหยิบนะ
ค่ะ อ่านออกเสียงดัง
นี่
ๆ นะคะ
อ่านอ่านอ่านภาษาอังกฤษก่อน
ดัง mouth ปาก
ต่อไป ให้เด็กๆชี้ที่จับที่คอตัวเองค่ะ
พี่ก่อน
neck คอ
neck คอนี่
เล็ก
neck
ชี้ที่คอเห็นไหมคอ
พอ
คอ
อุ้ยก้ามีคอป่ะก้ามีคอป่ะ
อยู่คนเดียวไปเลยนะไปแล้ว
มีสิต้องชี้ด้วย
ต่อไปนะคะ
neck คอ
เดียวไปเลย
อ่ะเด็กๆจับแขนตัวเองค่ะ
arm อ่ะ give me five arm แขน
arm แข น
arm แขนแขน
แขน
arm แขน
yes
arm แขน
ได้แล้ว
แขน
ไปนะคะ hand มือ
มือ
hand
อ่ะ give me five
แขนมือ
มืออยู่ไหนคะ hand
hand มือเก่งมากค่ะ
hand มือ hand มือ give me five ยังไง
ต่อไป finger
finger นิ้วมือ พูดสิ finger
finger นิ้วมือ
finger นิ้วมือลูกนนท์
ขาวแล้ว finger
ฟิงเกอร์
อย่าโกง
ก่อน
นิ้วมือ
น่าเก่งมากเลยดูสิ
ต่อไปจับขาตัวเอง
คุณตั้งใจเรียนก่อนไหมลูก
เท้า
เลย
เพื่อนดิ
leg ขา
เท้าขา
เลข
ยกให้ขา
leg ขา
ดูเขาเลยดูดูก็ได้
เลขขา
ต่อไป เอ๊ะ เขาชี้ไปตรงไหน สังเกตลูกศรด้วยนะคะ
เข่า
ชี้ที่ไหน่
นี หัวเข่า
นี่
หัวเข่า
มีหัวเข่าพูดด้วยสิลูกี่พูด
น
นั่ง
ด้วยสิ
หัว
เข่า
เฉยๆหัวเข่
เข่าหัว
เร็วเดี๋ยวป้าจะไป
า
เข่า
ป้าไอแล้วย่าจะไปรับป้าไอเร็ว
เก่งมากค่ะ ต่อไปดูลูกศรด้วยนะคะ ลูกศรชี้ไป
กล้าไปไหม
เท้า
ที่ไหน ฟุต
ยุงกัดก็นั่งดีๆย่า
นี่
เท้า
เกาให้
นี้ขา
ขาขึ้นสิขาขึ้น
ฟุตเท้า
ขาพุทเท้า
อ่าต่อไป
ตัวนี้ตัวนี้ขา
เอ๊ะ เขาชี้ไปที่ไหนคะ
อะไร
เขาชี้ไปที่ไหน
เท้า
เขาชี้ไปที่ไหนคะลูก
นิ้วเท้า
ไปที่ไหนคะ นิ้วเท้าใช่ไหมคะ
นิ้วเท้า
ไหน
นิ้วเท้าภาษาอังกฤษว่า โท
โอ้
นิ้วเท้านะคะ
พูดดังๆยังไม่ไปนะ อ่ะ ต่อไปอะไร
เด็กคำศัพท์ของเรานะคะ ให้เด็กๆไปทบทวน
นั่งดีๆ
คำศัพท์ร่างกายของเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
โอ้ย
ให้เด็กๆทวนบ่อยๆ
นั่งดีเฉยๆใส่รองเท้า
เดี๋ยวย่า
นะคะ
ให้ถูก
ถ่ายไว้
จะได้
เดี๋ยวย่าถ่ายไว้ย่าจะสอนเดี๋ยวย่าถ่ายไว้ก่อนนะ
อ่านเก่งนะคะเพราะว่าเป็นคำศัพท์ในร่างกายของเรา
เดี๋ยวย่าไว้ถามนะ
บัวนะ
อ่าต่อไปนะคะเป็น
นี่ก่อนไม่เรียนนะตัวเมื่อกี้มันจะมา
การบ้านนะ
การบ้าน
เล่นนะคะ
คะ
การบ้านค่ะลูกการบ้านมาแล้ว
บ้านของเราวันนี้อยู่ในหน้าไหนเด็กๆรู้ไหมคะ
อ่านก่อน นั่งดี
มาดูดิ
เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เล่มไหน
อยู่ในหนังสือเล่ม Standard Standard Handwriting นะคะ
ได้
เล่มหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆหยิบมา
ได้ไหม อ่ะมา
จากนั้นให้เด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะ
อืม
การบ้าน
อ่าเด็กๆอ่านออกเสียงดังๆพร้อมคุณครูรุ้งได้เลยนะคะ
อ่ะ ตัวอะไรคะ
Horse ม้า
เฮ็ดฮอตมา
ฮอสม้า
ดังๆค่ะ
มามาพูด
H
นี่ดัง
horse ม้า
ฮอสม้า
ค่ะให้เด็กๆฝึกคัดตัวอักษรตามรอยปะนะคะให้ถูกต้องแล้วก็ให้สวยๆด้วยนะ
ยากไหม ตัว ฮอตนะ
ด
คะ
ี
ๆทำยังไงก่อน
เอาก่อนที่เด็กๆจะไปเขียนนะคะ ให้มาดูคุณครูรุ้งก่อน อย่าเพิ่งเขียนนะคะให้เด็กๆ
คุณครูก่อนอ่ะดูครูรุ้งก่อนดู
เขียน
วาง
ครูรุ้ง
จากไหนไปไหน
ดินสอก่อนนะ
เขียนทั้งหมดเลยนะ
ดูดิ
คะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเขียนกันนะ
เขียนเส้นไหนก่อนดูก่อน
นะคะ
อ่าเด็กๆมาสังเกตที่ตัวนี้เลยนะคะ
อ่า
วิธีการเขียนนะคะ
นี่ดูครูก่อน นี่ดู
วิธีการเขียนเด็กๆจะเขียนไปเลยไม่ได้เด็กๆต้องมาดูก่อนนะคะ
เห็นไหมคะลูกหนูดูนะคะลูก ขีดลงไปก่อน แล้วก็ขีดเส้นสองแล้วก็ขีด
อ้าวหนึ่งเลยให้เด็กๆลากเส้นลงนะคะลากเส้นลงแบบนี้
นี่ลากเส้นลงมา
ดูก่อนครับ
ที่หนึ่ง
ดูตามคุณครู
เห็นไหมไป
นับด้วยสองเส้นที่สองนะคะ
สองอันไหน
เส้นที่สามตามแนว
ชี้ดิมาชี้ดิ
แบบ นี้เห็นไหมคะ เด็กๆจะลาก
เส้นไหนเส้นที่สอง
จากตรงข้างหลังก่อนไม่
ทำไมมันเป็นแบบ
ไหนเส้น
ได้นะ
นี้
ที่หนึ่ง
คะ
ก็ให้เขียนไงคะเขียนลงไป
เอาเรามาดูกันอีกหนึ่งรอบ
เส้นที่
ก่อน
นะคะ
สอง
การเขียน
เส้นที่สาม
ขีดเส้นแรกขีดเส้นสอง
ต้องนะคะเด็กๆนับเลยค่ะ
ขีดกลาง
เส้นที่
หนึ่ง
โอเค
หนึ่ง
เขียน
สอง
สอ
สอ
ส
ง
งอ๋อทำไมไม่มี
าม
ส
ดาวด้วย
ดูดิ
ามเริ่มจาก
เอง
ใช่ไหม
ตรงนี้นะคะ
ดูมาค่ะ เดี๋ยวแม่สอน
เอาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ
ต้องช่วยเหรอ
หนึ่ง
ต้องรีบช่วยเหรอหรือไม่
ออกไปเลย อ่ะพี่
ส
ไม่เขาบอกว่า
บอลมา
อง
มันต้องเขียนกันเลย
มานั่งนี่
สาม ไหมคะ
แม่ออก
อ้าว
นนขีดเส้นแรกก่อน
เด็กๆจะเขียนจากตรงนี้ก่อนไม่
ลองเฉยๆนี่
คุณลุงบอกขีด
ได้นะคะตรงนี้
หนึ่ง
เส้นนี้ก่อนนะคะลูก
ผิดนะคะ
สอง
ต้องเริ่มจากตรง
นี้มันจะ
ส
นี้
เสร็จแล้วนนก็ขีดเส้น
าม ใช่ไหม
หนึ่ง
นี้เส้นสองขีด
สอง
อ่ะ
เสร็จแล้วนน
เส้นที่สา
หนึ่ง
ก็ขี
มลากจากทางซ้าย
ด
อ่
สอง
นะ
า
โอเคนนลองนะลูก
คะสาม
สาม
อีกอันนึงนะคะ
อ่ะลอง
หนึ่ง
มันจะหมดแล้ว
มือลองเอามือลอง
สอง
นี่
อ่ะดูค่ะลูกดูเลยเลย
สาม
ลองหนึ่ง
นนขีดขีดเส้นแรกนี้
หนึ่ง
ทีเด็ก
ก่อนเมตรแล้วก็
สอง
สอง
ขีดเส้นที่สองลง
สาม
สาม
เห็นไหมคะเด็กๆทำไปเรื่อยๆนะ
แล้วนนก็
ช่วย
คะ
แล้วนนก็ขีดตรง
อีก
การเขียนที่
กลางนี้
อ่ะ
ถูกต้อง
ค่ะลูกอ่ะนนลอง
อันนี้เลยเหรอ
ต้องเขียนแบบนี้นะคะ
สิคะ คุณรู้
อ่ะขีด อ่ะเถิบไปก่อนเถิบไปก่อนอ่ะ
เห็นไหมคะเส้นที่หนึ่งเขาลากลงนะคะ
ขีด ขีดเอง
อ่ะนนลองเองสิคะ
เส้นที่สองเขาก็ลากลง
เอาใหม่เอาใหม่ลูกลากลง
ขีดเส้นนี้ก่อน
ส่วนเส้นที่สามนะคะเขา
ต้นกล้าลากลง
ขีดเส้นนี้ก่อน
ลากไปทางซ้ายมือนะคะ
ขีดค่ะ
ให้เด็กๆดูด้วยนะ
ใช่ไหม
ดูค่อยๆขีดลูก
คะ
ใช่ไหมครับ
อ่าให้เด็กๆทำตามคุณครูรุ้งหนึ่ง
โอ้ เก่งมากเลย
สอง
โอเคแค่ที่สองค่ะ
สอง
มากเส้นที่สาม
สาม
สาม
อันนี้ ตัว H พิมพ์ใหญ่ของเรานะคะ
นั่งดีๆพี่นั่งให้ดี
ต่อไป
ช้า
อืม
วิธีการเขียนให้เด็กๆจำให้ถูกต้องนะคะ
อ่ะ อืม
ต่อไปเป็นการเขียน
เขียนตรงไหนก่อน จับดินสอดีๆ
ตัว
ตัวเล็กไง
H
หนึ่ง
ๆนี่ตัวนี้นี่
พิมพ์เล็กของเรานะ
อันไหนที่ที่สอง
ตัวนี้นะ
คะ วิธีการเขียนให้เด็กๆมาดู
สองอันไหนเส้นที่สาม
ดูก่อน
เลย
ก็ดูก่อนดูดู
อ่ะตัวเล็กพิมพ์เล็ก
ต้องเขียนให้ถูกวิธีด้วยนะคะ เด็กๆจะเขียนไปเลยไม่ได้นะคะ การเขียนที่ถูกต้อง
เดี๋ยวแม่สอน
เรามานับ
กุ้ง
ไม่
กันเลย
กุ้ง
ต้องมาหา
ค่ะ
กุ้งกุ้ง
แม่
หนึ่ง
เขียนดีๆค่ะ
หนึ่ง
สอง
อ่ะ
แม่จะ
แบบนี้นะ
ดู
ทำงาน
คะวิธีการ
ตรงนี้
เห็นปะ
เขียน
ก็
เขา
ที่ถูก
ไปเขียน
ใช่ป่ะ
ต้องนะคะ
ให้มัน
จับดินสอยังไง
ค่ะเด็กๆนับพร้อม
มันลองเอ๊ะลองเอ๊ะ
คะลูก
คุณครูรุ้งเลยค่ะ หนึ่ง เส้นที่หนึ่งลากลงมา
อ่ะขีดดิขีดดิ
สองโค้งนะค
นั่งดีๆ
เขียนกันเขียน
ะ
ขีดเองตรงนี้ดิ
ค่อยๆทำให้ลง
ให้เสร็จเร็วๆจะ
เส้น
เส้นป่าโอเค
ได้ไปบ้าน
ที่หนึ่งลาก
ค่ะอีกอีกเส้น
ไอกัน
ลงมา
หนึ่ง
ไปป่ะ
เส้นที่
นี่ไง
ไม่ขีดเส้นนู้นก่อน
สองโค้ง
ลาก
ค่ะลูก
นะคะ
ลงมา
ทำให้เสร็จเร็วๆจะไปร้านป้าไอกัน
อ่ะแล้วทำไงเส้นที่สอง
เด็กต้องเขียน
นั่น
เอา
ให้ถูก
แหละ
เขียนนี้
วิธีด้วยนะ
ขีดกลางได้
เออ
คะ
เลยค่ะ
อ่ะทำดิทำดิ
เส้นที่หนึ่งลากลงมา
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก่อนไม่ได้
เส้นที่สองโค้งนะค
ลากลงมาก่อน
โอเคอ่ะอีกสอง
ะ
ลากลงมา
ตัวค่ะลูก
เส้นที่หนึ่งลากลงมา
ได้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่นี่มันติด
เส้นที่สอง
ให้คลุมหัวให้
เหลือหนึ่ง
โค้งนะคะ
คลุมหัว
สอง
ทำให้คลุมหัว
สาม สี่
เส้นที่หนึ่งลากลงมานะคะ
เออก็ทำแล้วไง
เจ็ดแปด
เส้นที่สองโค้งนะคะ
เก้า
ให้เด็กๆเขียนจนมาถึงตัวสุดท้ายเลยนะค
จบแล้วนะ เสร็จ ขีดตามนี้เลยเห
อื
ะ
รอ
แม่จะบอก
มอืมอืมเขียนสองอันนี้ก่อนนะแม่สอนไป
เดี๋ยวแม่ให้พี่สอนบ้าง
ค่ะการเขียนนะคะให้เด็กๆเริ่ม
นั่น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 
อ่ะ
เขียนนะคะ เริ่มเขียนตั้งแต่ บรรทัดแรกถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ แล้วต้องเขียนให้ถูกวิธีด้วยนะคะ
ไหน ขีด เขียนอันนี้
เอาดูครูก่อน
เด็กๆไปทำการบ้านกันค่ะ
แต่อันนี้เขียนแล้วไง แค่ลองอันนี้ไง
เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะ ต้องเขียนแบบไหนคะ
ดูครู
ค่ะเด็กๆนับนะ
เขียนแบบไหนครับ
จำได้ไหมคะอ่านผิดจำได้
คะลากเส้น
อ่านับก่อน
ไหมคะ
มาหนึ่งสอง
หนึ่ง
ขีด
สอง
สาม
เส้นก่อนค่ะลูกขีดเส้นข้างบนก่อน
สาม
หนึ่ง
นักเรียน
ว่าข้างล่างไป
สอง
ดูข้างหลังเดี๋ยว
ไม่ใช่ค่ะ
ส
ยังทำไม่พี่
ข้างล่างจากข้างบนลงข้างล่าง
าม ให้เด็กๆเขียนมาถึง
ล่างจากข้าง
ตัวสุดท้ายเลยนะคะ
ข้างล่างจากข้างบน
หนึ่ง
ที่
สอง
โอเค
บอกอยู่คนเดียว
อ่ะอีกอัน
สาม
ไปแล้ว
หนึ่ง
นะคะ จากนั้นมาถึงตัว H พิมพ์เล็ก
อันนี้ทำไมไม่มีอ่ะ
นี่ก็ทำเหมือนกันดีกว่า
ของเรานะคะ ให้เด็กๆลากเส้นลงเลยค่ะ
ดูคุณครูก่อน หนึ่ง
ดี
ขอ
นั่งลง
หนึ่ง
ก่อนตัวนี้ก่อนยังไม่เสร็จ
สอง มาถึงตอนสุดท้ายนะคะ
ขีดขีดเส้นตรงก่อนค่ะลูกค่อยขีดกลาง
หนึ่ง สอง การบ้านในหน้านี้นะคะ
ทำดิ
ให้เด็กๆเขียนตั้งแต่บรรทัดแรก
อ่ะ
เออขีด
ดิ
ถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะ
กลางลูก
อ่ะขีด
คะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ
ไป
อ่ะขีด
เด็กๆเริ่มจากตรงนี้เลย
เจ๋ได้
ค่ะเด็กๆให้เด็กๆไปเขียนการบ้าน
นี้
แม่แม่คะ
ให้ถูกวิธีนะคะ
นี้อ่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ
อ่ะ
ค่ะเด็กๆไปเริ่มทำการบ้านกัน
นะพี่กรณ์เขียนได้ไหม
ลูกดูนี่
ได้นะคะ
โอ้ขีด
เขาบอกว่าไปเริ่มทำการบ้านกันได้
เส้นกลางเนี่ย
จ้าจ้า
เส้นกลางอ่ะ
ค่ะถ้าเด็กๆ
เส้นกลางยังไม่ขีดเลย
ดูคลิปจบแล้วก็ไปหลังจากเรียน ZOOM เสร็จแล้ว ถ้าเด็กๆยังไม่ทำก็ไปทำเรียนหลังเรียน ZOOM ได้นะคะ
ไม่
ครับดังๆ
ก่อนขีดอะไร
แล้วแม่
ให้เด็กๆ
แล้ว
ไม่ใช่
ตั้งใจ
อ่ะ
ยังไม่จบค่ะเหลืออีกสาม
ทำการบ้านนะคะ
ครับ
สามบรรทัด
สามบรรทัดเหรอ
บ๊ายบายก่อนครับเก่ง
อ้าวเด็กๆ
ได้
มาก
คะสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะ
ทำให้หมดค่ะลูก
อ่ะฟังคุณครู
คะ
ดีๆ
ก่อน
ก็ได้จบลง
ถ่ายรูปก่อน
ฟังคุณครูเสร็จละเสร็จละ
แล้วให้เด็กๆทำยังไงคะไปทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษอ้าวลองมาทบทวนกับคุณครูรุ้งก่อนเอามือจับ
อ่ะ ครับสิลูก อ่ะ
ดีๆจับหัว
อะไรคะเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
จับหัว
แอ
แอ
hair
แอผม
ตรงนี้ล่ะคะสีดำๆสองข้างอะไรคะ
ตาไอเอ้ย
ตา
eyebrow
บาไอบาว
เอามือจับตาสอง
อะไรวะ
พูดดัง
ข้างแล้วเด็กๆพูดดังๆค่ะวางดินสอก่อนนะคะ
ดังดังดังๆพูดดังๆอายตาก่อนอายตาก่อน
eye
ๆไอ
อายผู้ที่อาย
อายตาพูดดังๆ
จับหูสอง
อาย
สิลูก
ข้างค่ะ
ไอ
ear
นั่งตรงๆ
อาย
ear
เอีย
หัวเอียห
เยียวหูจับ
ู
อายแปลว่าต
ที่หู
nose
า
จับที่หู
nose
โน้ต
ดูคุณครู
โนโน
nose
mouth
จมูก
nose จมูก
โน
mouth
โน้ตจมูก
mouth ปาก
เมาส์
ปาก
ปาก
mouth ปากนะคะ
ปาก
ปากก่อน
neck neck
neck
ส่งเสียง
neck
เนี่ย
คอ
neck คอคอ
คอ arm arm
arm แขนไหน
นนกดให้มันมาเส้นหน่อย
อา
แขน
สิคะลูกค่อยๆ
แขน
แขน
ลากลง
hand hand คืออะไร
hand
แข
คะ
นมือ
มือ
hand มือ
นี่ มือ
แขนมือแข
เออ
finger
นมือ
finger นิ้วมือไหน
ฟิงเกอร์
เขียน
ชี้ดิ
finger
นิ้ว
ค่ะลูก
ก็คือ
มือ
ข้างไหน
มือนิ้ว
เขียนข้างนี้
มือนะคะ
นิ้วเออ
ได้
ให้เด็กๆไปทบทวน
เก่งมาก
ค่อยๆลากตามเส้น
คำศัพท์นะคะ
เย้
กายของเรานะคะค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้วันนี้ของเราก็ได้จบ
นนทำค่ะลูกนนคะจับดี
เอาฟังครูครูจะได้เก่งแล้วฟังไว้
แล้ว ให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์นะคะ
อ่ะนั่งดีๆ เดี๋ยวคุณครู
แล้ว
ลืม
ถ่ายรูป
ก็ หมั่นทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะแล้วชี้ไปด้วยแล้วก็
นั่งดีๆนั่งให้ดูก่อน
เวลาเขียนนนครับเนี่ยเขียนอย่างนี้
อ่านไปด้วยนะคะ สำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วให้เด็กๆไปทำการบ้าน
นนลากเส้นดูเส้นดูเส้นค่ะลูก
วิธีส่งการบ้านก็ส่งมาที่
ลากตามรอยปะเนี่ย ค่อยๆลากเนี่ย
คุณครูลุงนะคะเพื่อ
ครูก่อน
ค่อยๆลากตามรอยปะลงมา
ที่คุณครูจะได้ตรวจความถูกต้อง
ปึ๊บแล้ว
นั่งดีๆก่อน
แล้วก็ประเมิน
ขีดอย่างนี้
ฮะ
มันยากตรงไหนลูก
พัฒนาการ การเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะ
ค่อยๆลากตามรอย
ดีนั่งตรง
คะ
ปะนนอย่าไปกด
ก่อนจาก
ครับสิลูก
มันมากสิ
กันวันนี้คุณครูรุ้งก็มีความห่วงใย
ๆดี
อ้าว
จะมาฝากถึงนะคะ
อืม
เด็กๆช่วงนี้นะคะ ไม่ควรออกนอกบ้าน เพราะว่า มีโรคระบาดที่น่ากลัวมาก
ออกได้ไหมเห็นไหม
โรคอะไรโรคอะไรโควิด
เลยนะคะ
อืม
ดังๆเออ
ไม่ควรออกนอกบ้านเลยแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่แมสนะคะ เข้าเซเว่นเด็กๆก็
โควิดระบาดใช่ใช่
ไปจับตามเคาน์เตอร์สิ่งของไม่ได้นะคะ เพราะอาจจะทำให้ติดเชื้อโควิดได้นะ
เข้าใจไหมครับ
ให้เด็กๆต้องระวัง
ที่ลูก
มองคุณครูมองคุณครู
ร่างกายดีๆนะคะ
ดังๆต้องพูดดังๆสิ
มองคุณครูก่อน
ค่ะก่อนจากกันวันนี้คุณครูรุ้งขอแคปหน้าจอหน่อยค่
ต้องพูด
อ่ะ
ะ
อ่าทำหน้าหล่อทำหน้าหล่อทำไง
ไหน อันนี้ท้าดูก่อนทำเมื่อวานทำไง
ทำท่าหล่อประจำตัวเองเลย
ทำหน้าหล่อ
เอ๊ะเด็กๆอยากทำท่าไหนนะวันนี้
ทำไง ดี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 ๆ
ทำไง
เราจะทำท่า
ไม่ใช่หาวลูก
ทำท่าทำไง
นี้กันดีกว่า ดีไหมคะ
ทำดีๆเอายิง
แม่ อ่ะเร็วโอเค
คุณครูทำไง
ทำท่านี้กันดีกว่าอ่ะ
เออ
ทำดีไหม
สู้ๆสู้ๆค่ะ
อ้าวสู้ๆ
สู้ๆดีกว่า
อ่ะสู้ๆไหนชูสองนิ้วสู้ๆสู้ๆทำอย่างนี้ดิ
สองนิ้ว นิ้วสองนิ้วเออ ดีดีดีนี่นี่เออ
อ่าคุณครูรุ้งจะนับหนึ่งถึงสามอ่ะเด็กๆทำค่ะแล้ว
นะคะนั่งคุณครู
ก่อนนั่งยืนดีๆทำสู้ก่อน
ก็ยิ้มหวานด้วยนะคะ
อ่า
เร็วๆเข้าได้เสร็จเสร็จเร็วๆเข้า
หนึ่งสอง
กล้าๆเร็วๆเอาเร็วทำก่อนครูถ่ายรูป
สาม
ดีดีหันหน้าดีดี
ทำ ยกนิ้วสองนิ้วก่อนกล้า
เออ
นั่นหนึ่งนิ้ว
เก่งมากค่ะ
เอาสองที่ลูก
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของ
ครับเอาสองนะ
สวัสดีครับ
เราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ครับคุณครูดี
แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันจันทร์นะคะเด็ก
ครับสวยๆครับ ครับคุณครูสวยๆก่อน
ครับคุณ
ๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูสวยๆหา
สวัสดีครูรุ้งก่อน
บ๊ายบาย
คร
สวัสดีครูรุ้งครับ
ับ
สวัสดี
สวัสดีผู้
บ๊าย
ค่ะ บ๊าย
ปกครอง
บาย
บาย
สวัสดีผู้ปกครองด้วยลูกสวัสดีผู้ปกครอง
สวัสดีเพื่อนด้วยสวัสดีแม่เพื่อนด้วย สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ส่งงานคุณครูรุ้งมาแล้วนะคะ เป็นกระปุกออมสินนะคะ ที่เด็กๆได้ประดิษฐ์เองนะคะจำของตัวเองได้ไหมคะเด็กๆ จากนั้นก็เป็นอะไรคะ โมบายเต่านะคะ ที่เด็กๆได้ทำนะคะ คุณครูรุ้งก็ได้ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะสวยไหมคะ เด็กๆโมบายเต่าแล้วก็ออมสินของเด็กๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คุณครูรุ้งได้ตรวจงานให้เด็กๆทุกคนแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นใบงานที่เด็กๆทำนะคะ คุณครูรุ้งก็ได้ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ คุณครูรุ้งก็ได้ตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ ทั้งเก่งและก็ทำสวยงามด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And